เอาเรื่องแรกเลยเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ข้าหลามยิงคนคุ้มครั่งที่ถืออาวุธมีดนะครับตำรวจที่สอนอรอนเมืองฮะเหตุเกิดเมื่อสองวันแล้วนะครับตำรวจไประงงับเหตุก็สั่งให้หนุ่มคนนี้ว่าให้วางมีดวางมีดนะครับวางมีดยอมมอบตัว แต่ปรากฏไอ้นี่มันคงบ้าหรือว่ามันจะยังไงก็ไม่รู้ก็ถือมีดวิ่งใส่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นว่าอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตนะครับที่จริงตำรวจวิ่งหนีก็ได้นะครับแต่ตำรวจวิ่งหนีไม่ได้เดี๋ยวมันไปก่อเหตุกับคนอื่นตำรวจจำเป็นจะต้องเข้าทำการจับกลุ่มตัวไอ้หนุ่มคนนี้ เขาก็เลยใช้ข้อหลามยิงไปหนึ่งนะนะครับเพื่อระงับเหตุและป้องกันตัวส่วนตัวผมมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำถูกต้องแล้วและพอสมควรแก่เหตุแล้วนะครับคนที่มันคุ้มครั่งแล้วก็มีอาวุธอยู่ในกำมือเปรียบเทียบกับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาจเจริญกว่าเรานะครับแค่ผู้หญิงถือกันไกคุ้มครั่งนะครับทะเลาะกับสะามีผู้หญิงเนี่ยถือกันไก ตำรวจมาบอกว่าให้วางกันไกลฟริซยอมมอบตัวผู้หญิงไม่ยอมนะครับไอ้ตำรวจใส่ไปสองคนตำรวจสองนายนะครับท่านไปดูคลิปวิดีโอนะครับใส่ไปปุ๊กปุ๊ก,ป,กปุ๊กุน่าจะยิงเข้าใส่ถึง8นัดนะครับจนผู้หญิงลม้ลมลงเขาก็ยังไม่เข้าไปช่วยนะครับ ใช้เคนายคือสุนัขสงครามเนี่ยเข้าไปกัดแขนผู้หญิงงั้นกระชากจนกันไกลหลุดมือนั่นประเทศสหรัฐอเมริกาที่เขาเจริญนะครับแต่ประเทศเรานี่ถ้าตำรวจทำอะไรพลาดไปนี่ถั่วหลงเลยโดนด่ากันหน้าดูเลยนะครับผม ผมว่าไอ้ไอ้คนที่มีอาวุธเนี่ยตำรวจมีความจำเป็นต้องป้องกันตัวขอให้ทุกท่านเนี่ยเห็นอกเห็นใจเข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยถ้าเขาจะเอายิงให้ตุยมันก็จะเล็งหัวเล็งอกเล็งอะไรได้อยู่แล้วนะครับอันตรายมากนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยคนร้ายมีแค่อาวุธมีดนะครับบุกเข้าไปสถานีตำรวจนะครับ สังหารตำรวจถึงห้านายนะครับสังหารตำรวจถึงห้านายโออันตรายครับอาวุธมีดในยะักกระชั้นชิดนี่อันตรายครับอันตรายมากครับและไอกระสุนก้ามมอเนี่ยหนึ่งนัดนี่มันไม่หยุดหรอกครับหนึ่งนัดนี่มันไม่หยุดหรอกครับถ้าเป็นผมก็ต้องตัดสินใจอย่างนั้นครับอันตรายครับก็ถึงฝากบอกรัฐบาลไงนะครับคือ ผมมองว่าตอนนี้นะท่านรองนายกภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีความเด็ดขาดนะมีความเด็ดขาดคือย้ายอธิบดีกรมการปกครองอธนบดีส่วนท้องถิ่นเลยพลิจตาแรกท่านย้ายเลยแสดงว่าท่านตัดสินใจเร็วแล้วก็เด็ดขาดส่วน้ารการที่โดนยา้ายอธิบดีกรมการปกครองหรือว่าอีกอธิบดีชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเรื่องปกติยามเราได้ดีก็ดีไปนะครับการเมืองเปลี่ยนขั้วก็ตกอับตกกระป๋องไปก็เรื่องปกติธรรมดาครับนะฮะท่านเลือกแทงไฮโลแล้วเนี่ยแทงสูงแทงต่ำนะครับนะฮะท่านแทงถูกก็จากผู้ว่าขึ้นเป็นอธิบดีนะครับพอเปลี่ยนขั้วการเมืองก็จากอธิบดีไปเป็นผู้ตรวจถ้าเป็นผมเองก็ไม่เสียใจนะครับ ถือว่าเราเลือกแทงให้โลแล้วแทงผิดก็ต้องเสียไปนะฮะแต่ข้าราชการอื่นอย่าไปเสียขวันและกําลังใจนะครับข้าราชการที่เป็นข้าราชการอาชีพแล้วก็ทําตามหน้าที่ดูแลทุกสุขไม่ได้ไปโหนการเมืองเนี่ยเขาไม่ย้ายหรอครับผมว่าเขาไม่ย้ายหรอครับเขาคงย้ายน่าจะอีกผมคาดการเอานะ เพราะผมพูดไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนาก็มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับผมคาดการว่าจะมีอีกประมาณ20่สิบคนนะครับนะครับระดับใหญ่ๆเนี่ยอีกประมาณ20่สิบคนนะครับเป็นเรื่องปกติครับทีเขาที่เราครับทีได้ดีไม่เห็นเม่าบ่นเลยครับนะครับผม ผมนี่ไม่เข้าการเมืองอะไรเลยนะแต่พอการเมืองมีอำนาจเข้ามาผมโดนย้ายไปประจำเจเลทุกทีเลยผมก็คิดว่าดีเออไอ้เหียมึงย้ายกูได้ก็ดีนะครับผมก็ได้พักผ่อนด้วยนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งชี้แจงไปแล้วนะครับเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้เข้าหลามยิงโดนขาของคนร้ายต้องใช้คาว่าคนร้ายมาก่อเหตุนะครับ เรื่องที่สองผมรู้ไอ้เรื่องนี้สั่นสะเทือนวงการสงม,มากเลยโอ้โหแต่ผมไม่ว่าสีกาเกณฑน,นะอีดอกทองนี้ผมไม่ได้ว่ามันนะต้องว่าไอ้แก่มึงเป็นพระระดับชั้นละอันเทพแล้วมึงสอนคนมา ให้เขากราบเป็นมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วมึงไปโดนผู้หญิงหลอกไม่ใช่ผู้หญิงหลอกหรอกเออมึงมันเฮียไอชั้นเทพหาอะไรนี่ผมว่าไม่เข้าท่านะครับเมื่อวานผมประสานกับทางผู้ใหญ่นะครับก็มีคนสงสัยว่าเอ๊ะเลขาโกภูมิสารปปป,ปเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยยุ่งเกี่ยวสิครับ เพราะว่าไอ้พระที่กระทำความผิดเนี่ยมันเป็นเจ้าวาดมันเป็นเจ้าวาดถือว่าเป็นเจ้าพนกาักงานนะครับถ้ามันยักยอกเงินวัดยักยอกทรัพย์สินของวัดไปติดคุกติดตารางนะครับและเดี๋ยวมีสองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยยังไม่ยอมศึกนะครับผมก็เลยบอกน้องว่ามึงเอาหลักฐานเอาคลิปวิดีโอมา เอามาให้พี่เลวัตนี่เดี๋ยวกูเปิดเองไอ้พระเฮี้ย,ยงนี้เอาไว้ได้ยังไงมึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดส้นตีนอะไรอย่าไปสนใจมึงรีบศึกซะเลยนะรีบศึกคลิปวิดีโอนะผมดูแลไอ้เฮี้ยกูจะอ้วกเป็นไงหลวงพี่แจ๋วไหมหลวงพี่เจ๋วไหม,หไหมโอ้และอีดอกทองดอกทอ้อนั่นมันก็จัดบ้านมันเป็นโรงแรมเลยนะ สี่ทุ่มน,นัดอีกองคหนึ่งมาพอพอห้าทุ่มไอ้องค์แรกหมดเวลาบอกกลับได้แล้วหลวงพี่กลับได้แล้วห่างไปครึ่งชงั่วโมงอีกองคหนึงเข้ามาวันหนึ่งมันล่อพระไปสามองค์อะ่ะอีสีกาก๊อฟเนี่ยนะฮะโอ้โหอีหา่ามึงตูดไวจริงๆเขาคิดอไอไปแล้วไอพระเฮี้ยนี่ก็ไปเชื่อเขา ผมเห็นคลิปแล้วกูกูหมดศรัทธาพระเลยเฮียจะไปเวียนหงเวียนเทียนไม่เวียนแล้วกูนอนอยู่กับบ้านดีกว่าเออพระเฮียเียพวุ่งนี้มันคือน้องเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้เจ้าคณะจังหวัดอีกองหนึงน่งเนี่ยไม่ยอมศึกนะฮะอีกองหนึ่งหนีไปแล้วอีกองไม่ยอมศึกนะครับอีกองบอก กูยังไม่ผิดแค่กูวิดีโอคอสไลด์หนอนเฉยๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเปิดเดี๋ยวเอามาเปิดเพราะมีภาพไอ้เจ้าคณะจังหวัดองค์เนี้ยเนี้ยดูซิว่าชาวบ้านเขาจะเอาหนังสติกยิงหัวมึงไหมโอ้ไอ้พระเฮียรพระเฮียเอย่างนี้มึงรีบศึกไปซะมีเป็นสามสิบสี่สิบรูปเลยต้อง ไอ้พวกกึ๋วนี่เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่แล้วเอาไปช่องแปดด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้สีกาเกนเนี่ยไปออกรายการโขนกระแสด้วยมึงบรรยาให้หมดเลยไอ้สีกากอลว่าใครลีลาอย่างไงใครห่วยอย่างไงใครหำเหี่ยวอย่างไงนะมึงมาบอกเลยยังดื้อยังดื้อไอ้เหียเอาผ้าเหลืองมาห่มตัววางมาดเป็น ชั้นเทพชั้นหาอะไรเนี่ยพวกเราอย่างนี้นะครับเราตั้งสตินะความชั่วเฉพาะตัวบุคคลมันจะเป็นชั้นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าพระองค์อื่นหรอกเวลามาทำบุญบ้านเราเราก็จะใส่ซองทำบุญเราก็ให้แม่นสิบบาทร้อยบาทมันมันมาว่าเราไม่ได้หรอกนะครับาศาสนาเสื่อมเสียหมดขอดา่าหน่อยเธอไอ้ผ้ายเยี่ยยพวกเนี้ย ยังมีแปดไอเตาเดี๋ยวมึงเอามาให้พี่เลวัดเลยนะเอามาให้พี่เลวัดดูเลยนะครับโกเอามาเลยแล้วไม่ให้มันสึกเฉยๆนะต้องเอามันเข้าคุกด้วยนะเพราะไอแย้มเนี่ยไอเฮียแย้มเนี่ยเข้าไปตั้งทีมฟุตบอลรอแล้วในคุกไอแย้มเนี่ยไอมหาแย้มเนี่ย ไอ้แย้มไปเป็นกัปตันทีมรอแล้วนะฮะและระดับชั้นเทพทั้งนั้นเลยนะฮะชั้นเทพโอ้ยเออแม่นอย่างน้อยก็ตั้งทีมฟุตบอลในคุกได้แล้วสาสนาเสื่อมเพราะมึงเนี่ยขอญาติด่านะตอนสมัยปีห้าเจ็บเนี่ยผมก็สอนไปแล้วนะคือพระเนี่ยไม่ต้องมีเป็นพระคงพระครูไม่ต้องมีชั้นยศอะไรแล้วครับ ผมก็เขาลบกราบไหว้แล้วกราบตีนได้แต่ไอไอ้อ้าวอีนติกตกไปแล้วละเมิดด่าพระเข้าไปเอออ้าวบอกไปหมดแล้วไปหมดแล้วดับหมดเลยติ๊กตอกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ด่าดีกว่าตบแม่นีกว่าอีกนะครับเดี๋ยวมาบินทบาทมาเนี่ยนะ ลุงอะไรก็ไม่รู้เอาไอ้น้ำปลาล้าเนี่ยไปกว้างใส่ลูกคุณนเซนเนี่ยลุงลุงทำดีมากเอามากว้างใส่ไอ้เจ้าคณะจังหวัดที่ไม่ยอมศึกนี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกจังหวัดอะไรนะครับจังหวัดเหนือนครสวรรค์ไปหน่อยเน่ยนะครับไอ้ตัวพอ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 พี่ลรกหายไปแล้วครับนะฮะ พิดลอกหนีไปแล้วโอ้ยเห็นแล้วทอ้อใจเลยไนอะ้หาเดี๋ยวนี้เห็นปกติไปส่งหลานนี่เจอผ้าเหลืองผมก็จะแวะใส่บาทซื้อแกงถุงใส่บาทใส่บาทก็จะถามว่าที่วัดจำมีพระจำพรรษาอยู่กี่องค์ครับสิบองค์ผมก็ใส่สิบถุงเลยนะนะครับ ตอนนี้มึงไม่ได้แดกกูเลยไอ้เหี้ยไปหาแดกเอาเองเถอะไปผัดมาม่ากินเอาเองเถอะไม่เอาแล้วโอ้โหแล้ววัดดังๆทั้งนั้นเลยไอ้เต่ากับไอ้โกมันว่าพี่ผมบาปหรือเปล่านะไปศึกพระชันผู้ใหญ่ไม่ใช่พระผู้ใหญ่หรอไอ้เหี้ยพวกนี้หลอกแดกมานานแล้วมันหลอกแดกชาวบ้านมานานแล้วให้ชาวบ้านไปกราบไปไหว้มันพุทธภาณิชย์ วางมากผมไม่ด่าผู้หญิงนะเพราะผู้หญิงอายุแอบอ่อนกว่ามึงมึงแกกว่าเขาเหมือนกับเด็กมาหลอกผมอย่างเงี้ยมันจะมาหลอกได้ไงเราประสบการณ์มันมากกว่ามึงมันเฮี้ยเองอะนะครับไอช่องดำมันเตือนแล้วนะครับว่าเมื่อกี้เป็นดา่าพราะพทธศาสนาหรืออย่างไงไม่รู้ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคล ยังวัดไล่ขิงหลวงพ่อท่านก็ยังศักดิ์สิทธิ์ก็ไปทําบุญวัดปากน้กําก็หลวงพ่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำคนก็ไปกราบไหว้นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับวัดพระพุทธฉายพระพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเฮีย้ยเข้าไปเป็นเจ้า,าว่านนะต้องแยกครับไอ้พวกนี้นะ อ้าวมันเตือนมาอีกแล้วปิดไปแล้วคราวนี้ปิดไปแล้วดีกูวววจะได้เหลืออันสิทธิ์เข้าไลท์ลบออกดีแล้วจะได้เหลืออันเดียวนะครับดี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 เสาร์ที่บวันที่ประเท่มีไม่สำรองแล้วผมก็จะด่าอย่างาเงี้ยผ้าเยี่ยยอย่างงี้ไม่ด่าได้ยังไงอ่ะนะฮะมันก็บอกผมละเมิดมึงบล็อกกูไปเลยนะฮะ ยังไม่รู้ว่าพระไอหุนเซนนี่ไขเหี้ยวกันนะมันไม่ไหวครับดีเหลือช่องเดียวสบายดีดูแต่ YouTube เนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้ครับเดี๋ยวขวาดมารศาสนาผมใช้คำว่ามารศาสนาคือพระเนี่ยถ้าประราชิกนะครับหรือประพฤตินตนไม่น่าไปเคารพกราบไหว้เนี่ย มันบางองค์เนี่ยยังไม่ยอมสึกครับบางองค์ยังไม่ยอมสึกครับมันมีไม่ยอมสึกว่ารู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าอาตมาอะไรเสพเสพอะไรร่วมประเวณีกับหญิงอื่นคือมัน,นแต่ไอ้พวกที่ยอมสึกเนี่ยมันถ่ายคลิปโป้วิดีโอเขาไว้ครับอีศีการกรฟนี่มันมันพิเรนมันถ่ายแล้วมันไม่ถ่ายมันนะ มันถ่ายเฉพาะพระถ่ายเฉพาะพระนะครับไอพระนี่ก็ไปเล่นสนุกเลยนะฮะเล่นสนุกเลย